สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมีอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะหมีก็จะมาอัปเดตนะคะ Skin Care Routine นะคะของหมีนะคะตอนกลางคืนเพราะว่านะคะมีคนขอ request เข้ามากันเต็มเลยนะคะ นี่นะคะยังเป็นหน้าที่หมียังไม่ได้ล้างเครื่องสำอางออกนะคะ แต่จริงนี่คืออยากให้แบบหน้าอย่างนี้ตื่นมาแล้วเป็นแบบว้าว I just woke up like this <laughs> นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะหมีก็ต้องไปล้างหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้าของหมีก็เหมือนกับทั่วๆไปแล้วไว้วันหลังนะคะเดี๋ยวหมีมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเวลาหมีทำความสะอาดใบหน้าของหมีเนี่ยหมีทำยังไงนะคะ แต่เดี๋ยวหมีกลับมาจะเป็นหน้าสดนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ แล้วเดี๋ยวหมีมาอัปเดต Skin Care Routine ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หน้าสดมาก <laughs> นะคะ อย่าเพิ่งตกใจเพิ่งตกใจ คือเมื่อกี้หมีก็ตกใจตัวเองอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้นะคะ ก่อนมีอัดนี่หมีพยายามทำใจอยู่ว่าหน้าจะโอเคไหมเข้ากล้องนะคะ โอเค หน้าสดของหมีนะคะ ไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลยนะคะ สิ่งแรกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งแรกนะคะ ที่หมีจะทำก็คือโทนเนอร์นะคะ เพราะว่าหมีติดมาก ไม่มีไม่ได้นะคะ วันนี้หมีใช้ของ Clean and Clear นะคะ Clear Fairness Toner นะคะ ขวดสีชมพูนะคะ อ่า ทาไปเลย เช็ดความความสะอาดนะคะ เพราะว่าหมีเชื่อว่าบางทีเนี่ย มันยังมีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่นะคะ จากการที่เราเนี่ยแต่งหน้านะคะ แล้วก็โทนเนอร์เนี่ยยังช่วยปรับสภาพผิวนะคะทำให้เราลงครีมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โอเค นะคะ มันก็ยังเห็นไหมมันยังขนาดนี้มันยังมีแบบสิ่งสกปรกเหลืออยู่นิดหน่อย นะคะ อ่ารอให้มันหน้าแห้งนิดนึง รอให้มันนิดนึง คือรู้สึกว่าตัวเองเหม่งมากเหม่งมาก ตายแล้ว กลุ้มใจ นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สิ่งที่หมีจะใช้นะคะ นี่นะคะ เป็นที่หมีใช้มาตลอดเลยไม่มีไม่ได้ติดมากนะคะ นี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี้เป็น ซี เอ็ม Solution นะคะ มีตอนมีมีช่วงหนึ่งตอนวัยรุ่น ตอนที่เด็กกว่านี้นะคะ ไปหาหมอสิวแล้วไปที่ราชเทวีคลินิกนะคะ แล้วเขาให้ตัวนี้มาคือติดมากมันเหมือนกับมันเป็นน้ำใสๆอ่ะเหมือนกับว่าป้องกันแบบสิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันติดอ่ะไม่มีไม่ได้เลย ก็ทาไปเลยนะคะ ทั่วใบหน้า นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะหมีจะตามด้วย นี่เลย Biotherm นะคะ Life Plankton ซึ่งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยชอบมาก เขย่าก่อนนะคะ เพราะว่าในขวดเนี่ยเขาเขียนบอกว่าต้องเขย่าดีๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีเศษ คือเศษที่มันใสๆขุ่นๆมันจะตกอยู่ตรงนี้ คือเราต้องเขย่าดีนะคะ เพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะคะ พอเขย่าแล้วก็ ใส่มือนะคะ ปริมาณหยดนี่แล้วแต่คนอย่างนี้เนี่ยจะเยอะหน่อยเพราะว่าหน้าผากใหญ่ พื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็ถูแล้วก็นี่เลย ลงไปบนหน้าเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าหมี่จะไม่ได้แบบทาจะกดแทบลงไปนะคะ ให้มันซึมไปกับผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้ซึมง่ายมากเลย โอเค ต่อไปนะคะ เราหมี่จะมาลงเซรั่มกันนะคะ เซรั่มนี้นะคะที่หมี่จะใช้นี่คือก็คือ ole henriksen นะคะ Invigorating Night Treatment นะคะ ตัวนี้ มีเคยมันอยู่มันเคยอยู่ใน favorite ของหมี่ค่ะ หมี่บอกว่ามันดีมาก แต่ว่ากลิ่นมันนี่แบบ นิดนึงนะคะ บีบใส่นิ้วมือแล้วก็แตะเลยนะคะ แล้วก็ทาลงหน้า มันจะเป็นเนื้อเจลเหมือนกับแบบใสๆอะค่ะ ไม่ใช่ ไม่ข้นมากนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับเยลลี่มากกว่า นะคะ ทาลงไปให้ทั่วใบหน้า นะคะ ทาไปหน้าผากเราใหญ่ก็ ทาไป นะคะ โอเคต่อไปนะคะ ตามด้วย moisturizer กันนะคะวันนี้มีใช้ของ ole henriksen เหมือนกันตัวนี้ นะคะ นี่เป็น Sheer Transformation นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา เนื้อครีมใสๆขาวๆอย่างนี้นะคะ เอามาทากันดีกว่า โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่หมี่ลืมไม่ได้เลยก็คือเป็น eyecream นะคะ ตัวนี้หมี่ใช้ของ estee lauder นะคะ Advanced Time Zone นะคะ อันนี้เป็นซื้อมาลองเป็นแบบ sample size แบบขวดเล็กกระปุกเล็กนะคะ ก็โอเคนะ ใช้ไปเราใช้นิ้วนางนะคะ อย่าใช้นิ้วอื่น เพราะนิ้วนางเนี่ยเป็นนิ้วที่มีแรงน้อยที่สุดนะคะ แล้วบริเวณใต้ตาเนี่ยเราต้องพยายามอย่าให้มีการเสียดสีเยอะ หรือว่าอย่าไปทำอะไรมันรุนแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดริ้วรอยง่ายมากนะคะ แล้วก็ แนบไปแล้วก็ทานะคะ ปัดขึ้นนะคะสำหรับหมี่หมี่ทำอย่างนี้ ทำให้มันขึ้นตาเราจะได้ ขึ้นนะคะ พวกริ้วรอยหายไปจงหายไป นะคะข้างทำเหมือนกันเลย นะคะค่อยๆไม่ต้องแรงมากเพราะนิ้วเราเนี่ย เนาะอย่าไปทำให้ลูกตาเรามันบอบช้ำ นะคะ แค่ เสร็จแล้วนะคะ skincare routine ของหมี่เป็นไงบ้างคะง่ายมากเลยใช่ไหมคือมันไม่ได้เยอะมากมันก็แบบไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะก็สิ่งของพวกนี้เป็นสิ่งของที่หมี่ใช้ทุกคืนทุกคืนจริงๆแล้วหมี่เนี่ยชอบมากแล้วคือผิวหมี่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีแบบรอยกระรอยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเรียบเนียนมากคือแบบปรึ๊ด Foundation ไหลเอ้ยไม่ใช่ ก็คือมันผิวเนียนมากนะคะ แล้วคือผิวเนี่ยรู้สึกชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนผิวมันนะคะ แต่มันขาดไม่ได้เลย moisturizer เนี่ย การที่เราบำรุงผิวหน้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราเนี่ยหน้ามันแล้วเราไม่ทา moisturizer เนี่ยบางคนคิดว่าเออไม่ทา moisturizer จะดีกว่า เพราะว่าหน้าพวกเรามันแล้ว แต่ว่าไม่จริงเลยนะคะ การที่เราหน้าแห้งมากๆเนี่ยหน้าเนี่ยก็จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมานะคะ หน้าเราเนี่ยมันก็จะยิ่งมัน เพราะฉะนั้นนะคะขาดไม่ได้เลย moisturizer นะคะ เช้าเย็นนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะหมี่จะมาทำ skin care routine สำหรับตอนเช้านะคะ วันนี้เอาของก่อนนอนของหมี่ไปก่อนค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันหวานนะคะ ฝันในสิ่งที่ทุกคนอยากจะฝันถึงนะคะสำหรับวันนี้หมี่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย